วันนี้นะทุกคนเอาทุนมา100 บาททุกคนขอปั้นไปที่เบ็ด10เลยมา10หมุนไป ถ้าไม่ได้ก็เลิกแค่นั้นแหละ จบ จบเจ้าไม่เราหรือ มา ถ้าไม่แตกภายใน5หมุนนี้กูหมดแล้วนะเนี่ย เอามาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งว่ะ มาหนึ่ง มาหนึ่ง มาหนึ่งโอ้โหมาแบบเต็มจอแม่เอาเรื่องไม่ไหวทุกคนโอ้โห มาแบบคูณ10กระโดดกระเด้งกระเด้าไปแล้วนะทุกคนนะ มาดิรอดตายแล้วกูรอดตายแล้วทุกคน รอดตายไปแล้วอย่าบอกว่ามาซ้ำโอ้โหมันมาแห้งๆจริงมันมาแห้งๆจริงไป หวานๆไปเลยทุกคนโอ้ ชอบจริงๆ ชอบจริงเวลาแบบที่แตกแบบเยอะๆเนี่ย <laughs> มา ไป ขออีกสักหนึ่งขออีกสักหนึ่งขออีกสักสองอะไรใดๆก็ว่าไปนะทุกคนนะ มา ไม่เคยขัดก็จัดไปไม่เคยขัดก็จัดไปลูกส้มลูกใจใดๆมา ซองแดงมาแล้วหนึ่ง ไปต่อไม่รอไปต่อไม่รอไปต่อไม่รอแล้ว เลิศอยู่เลิศอยู่ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะคะก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะทุกคนนะ ไปเดี๋ยวเรา ไปปั่นไปเลยยาวๆ ปั่นไปเลยยาวๆ มาดิ มาดิ มาหนึ่ง เงียบว่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวใส่ speed turbo ไปให้น้องหน่อย นะ 700เริ่มเงียบแล้วไป นานนาน ไปต่อไปต่อ แตกบ้างไม่แตกบ้างนะทุกคน ไป มา ไป ไป สวย ทุกคนแต่ว่ามันแตกบ้างไม่แตกบ้างว่ะทุกคน อะไรกันวะ โหทุกคนจะหมดแล้วอะ ตังจะหมดแล้วว่าเหลือ8หมุนน่ะ เอามาว่ะซองแดงซองแดง มาอีก2ช่องเท่านั้นสำคัญสุดใจมาอีกช่องเดียวเท่านั้นอีกช่องเดียวเท่านั้นจ้า โอ้โหใจดำชิบหายอีกรูเดียวก็ไม่ให้ โอ้โห ใจดำจริงโอ้โหใจร้ายใจดำกับกูเกินไปแล้วมา มึงมาเลยมึงมาเลย โหโมโหโมโหมัน มา มา ไปต่อ เอา มึงมามึงมามึงเจอกูมึงเจอกูค่ะทีนี้แหละทีนี้แหละ ทีนี้แหละ มา วายมาทุนแรงแล้วเรียบร้อยดอกนี้โอ้โหคูณ10ไป10,000 บาทเอาเรื่องไม่ไหวทุกคนโอ้โห หวานหวานแบบแตกแบบไฟกระพริบกระพรับเลยทุกคน มาดิ หอบจะแดกทุกคนหอบจะแดก อ่ะไปเอา มา โอ้โหไม่เคยขัดก็จัดไปจ้าทุกคนบอกเลยนะไม่เคยขัดก็จัดไปจ้าทุกคน แตกแบบแตกแล้วแตกอีกอะทุกคน ยากมากเลยนะที่แบบว่าแตกไปแล้วรอบนึงแล้วจะมาแตกอีกรอบนึงติดๆกันเนี่ยทุกคนนะ มาดิวอยมาแบบเต็มจอเต็มใจนะทุกคนเล่นแบบไม่ต้องกลัวแล้วนะทุกคนเพราะว่ากำไรเน้นๆแล้วทุกคนมา เจอกัน จริงๆโมโหมันเหมือนกันนะแบบว่ามาแบบเสือนานๆมันจะกระโดดทีนึงใช่ไหมทุกคนแล้วแบบว่าโดดแล้วไม่เต็มอ่ะทุกคนโอ้โหแบบเครียดไม่ต้องโดดดีกว่าทุกคนแบบ แตกแบบ โอ้โห เหลือ2ตัวที่ไม่แตกอย่างเงี้ยไม่เข้าอย่างเงี้ยโอ้โหใจดำมากแล้วแบบตังจะหมดแหล่ไม่หมดแหล่นะ เอา มาอีก15,000แม่ เดือดว่าโคตรเดือด โคตรเดือดโอ้โหหวานหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบไปเลย ไป เฮ้ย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  ไป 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 เงียบแล้วเริ่มเงียบแล้วเดี๋ยวเราพอดีกว่าทุกคนเดี๋ยวมันดูดหมดนะ มา อ่ะใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะเหมียวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเหมียวแล้วก็เฮียกันด้วยนะใครเนี่ยที่เป็น FC เฮียอยู่แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องน้องเหมียวด้วยนะคะฝากน้องเหมียวสล็อตซิ่งไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกคนกันด้วยนะสำหรับวันนี้เหมียวขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเล่นได้ให้รีบถอนนะคะเหมียวเตือนดูคลิปนะ อ่ะอย่าลืมนะคะทุนน้อยๆต้องพี่สองเท่านั้นสำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนด้วยจ้าเดี๋ยวเหมียวขออนุญาตให้เฮียไปถอนก่อนเด้อไปแล้ว